ไม่ได้
ไม้ให้คุย
ครับพี่
เราแบบ
ไปเลยนะผมผมไปเอาไอ้นี่ก่อน
ไม่มันฝีมือตึงไหม
ฮัลโหล
พี่จำมันไม่ได้หรอ
ใครวะ
ไอ้ไปพ่อลูกหนึ่งอ่ะ
อ๋อจำได้จำได้จำได้ก็รอมันเข้าเลยทั้งนั้นไม่ต้อง test จำได้อยู่ เออมันว่างก็บอกมันเลยว่างก็มาเข้าเลย เองก็รู้ว่าพี่สรรหาทรงผมแต่ละทรงเข้าเข้ากับตัวพี่เข้ากับสไตล์พี่พี่ก็ตัดไปเรื่อยอ่ะ เองก็เองก็รู้อยู่ พี่ก็ตัดของพี่ไปเรื่อยอ่ะ เองเข้าใจอ่ะ
พี่ลองเล่นกับผมก่อนห้าวินสิบวินก็ได้พี่ จะได้รู้ว่า อะไรพี่ยังไม่ได้
โถ จะไปยากเหี้ยอะไรสัตว์ควยกระจอก ปัญญาอ่อนกูอ่ะคนอย่างกูอ่ะแป๊บเดียวก็เก่ง
พี่ไอจ้าไอไอไทก้าเดิมพันกันอยู่
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาสอนเทคนิคการเล่นไม้หนึ่งหนึ่งยังไงให้ชนะ เขากำลังตีไม้ใช่ไหมเรา คือเอ่อไม่ใช่บูทนี่มันคือไม้เหวี่ยง มันมันจะเหวี่ยง แต่ผม จะ ปั๊บเห็นไหมตีขวา spacebar คือ เนี่ย คือถ้าสมมติเขาหันแล้วก็ boost อย่างเงี้ยแล้วกดตีปั๊บก็คือตีขวา spacebar เลยเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมกดตีตีตีขวา spacebar เลยนะแต่ผมจะ ปั๊บเห็นไหมตีขวา spacebar คือ มุมร้อยครับเอาง่ายๆเลยเหมือนเขามาหา แข็งนะครับเมื่อกี้หัวแข็งไม่ทันนะเพราะว่าเป็นไม้จังหวะที่ สามหรือสี่นั่นแหละครับ กดไม่ทันกดไม่ทันเมื่อกี้ นะครับหนึ่งศูนย์อ่ะลืมลืมเช็คสกอร์ว่าแล้วทำไมไม่เล่นเอา
มามา
เช็คสกอร์ที่เราเล่นเลย อ่ะ ปั๊บเห็นไหม คือ step เนี้ยอ่ะผมบอกเทคนิคไปในตัวด้วย step เนี้ย คือถ้าสมมติเขาหันแล้วก็ boost อย่างเงี้ยแล้วกดตีปั๊บก็คือตีขวา spacebar เลยเห็นไหมเห็นไหม
วันนี้อยากมาประลองฝีมือครับ
กดตีตีตีขวา spacebar เลยนะแต่ผมจะ
เวียเหมือนอะไรนะเฮ้ย
ตีขวา spacebar คือ มุมร้อยครับเอาง่ายๆเลยเหมือนเขามาหาไม้เราเองอ่ะเออมันจะเป็นประมาณนั้นแหละเขา boost มาหา
มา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 
ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บเห็นไหม ปั๊บ ปั๊บ ตีตาย
ไอ้เหี้ยช่องกากคุย ขวาเฟกบายเหี้ยอะไร ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะโอ้ขวาเป็กบาร์กูก็ทำตามแล้วไม่เห็นได้เลย ขวาเป็กบาร์โอ้โหเนี่ย ขวาเป็กบาร์ยังไงอ่ะ ไอ้เหี้ย กูก็กดตามแล้วไม่เห็นได้เลยอ่ะโอ้ย อะไรอ่ะ เออขวาเป็กบาร์
พี่อย่าใจร้อนก่อนดิพี่ ใจเย็นๆพี่ใจเย็น
ขวาเป็กมา <laughs> พอพอพอ กูกดดิส
ใจเย็นพี่ใจเย็นๆผมรู้สึกว่าพี่ตีไวเกิน
กูกด dislike ด้วยไอ้เหี้ย
พี่รอผมตีก่อนก็ได้
ไปกด dislike ด้วยไอ้เหี้ย โอ้โห
พี่ชายพี่ใจร้อนน่ะ
อะไรอ่ะ
พี่อย่าวิ่งซ้ายพี่ต้องวิ่งขวาวิ่งวิ่งขวานะพี่วิ่งขวานะ
อ๋อ
นั่นแหละพี่วิ่งขวานั่นแหละ
โอ้โหยเอ้ย กูเล่นไม้ไม่ไม่ได้แล้วว่ะเฮียทำไงดีวะ ฝีมือกูมันกากมนุษย์เกินว่ะตอนนี้ <coughs> เอ้าเฮียโดนไฟโดนไอ้ที่ไอ้โดนแดดเผาตาย
เวลาเวลาพี่ตั้งรับอ่ะพี่วิ่งพี่เดินไปทางขวาแล้วพี่กดดีขวาไปขวานะเวลาพี่แบบยังไม่ยังไม่ตีอะฝั่งตรงข้ามจะตีพี่อ่ะ นี่แหละพี่แล้วพี่ก็ตีกลับ
เอ้ยก็สอนอย่างนี้ก็สอนเป็นนี่แล้วมึงให้กูวิ่งหาพ่อมึงแล้วมึงไม่สอนแบบนี้ตั้งแต่ง่าย
ไม่มันไปทีละขั้นไงพี่โหพี่ผมบอกพี่ใจเย็นก่อน
ๆโอเคโอเคโอเค โอ้
ต้องวิ่งขวานะ
อ่าโอเคขวาอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ใช่พี่เพราะเวลาเราหัวแข็งอ่ะเราต้องไปด้านขวาก่อน
อ้าวตายแล้วเหรอ <laughs> ตายง่ายนะเนี่ยก็ก็ก็นึกว่าจะเก่งกว่านี้อ้าวตายแล้วเหรอ เฮ้ย
เยสโคตรแข็งอ่ะเยส
เฮ้ย ไอจาชวนเล่นเลดเอ็ม
สวยพี่สวยสวยสวย
อ้าวสรุปจะให้กูฝึกหรือไปเลดเอ็ม กูให้แม่งไม้เดียวอ่ะไอ้เหี้ย
พี่พี่ทำแล้วพี่บอกผมนะ
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย ช่ำแล้วช่ำแล้วพี่พี่ว่าพี่ช่ำแล้วอะแล้วไงต่อ
อ่ะตาคราวนี้พี่เป็นฝ่ายรับใช่ไหมถ้าพี่อยากเป็นฝ่ายเปิดอ่ะ
เลดเอ็มหลังแอร์เลดเอ็มหลังแอร์ดรอป
พี่ลองพี่ พี่ตีก่อนใช่ไหมแล้วพี่ก็กดคลิกขวาค้างไว้แต่พี่กดชิปเฮดไปตัวมันก็จะไหลไปด้านหน้า
คือยังไงวะ
เก็ตไหม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองตีพี่นะ
อ่ะ
พี่พี่รับเหมือนที่พี่รับผมเมื่อกี้
โอเค
เนี่ยตัวผมไหลมันตรงนี้เลยเห็นนะ พี่ เขาเรียกว่าไงวะ
ให้พี่ตีสวนไหม
ไม่ไม่ไม่พี่สมมุติพี่เป็นผมอะพี่ตีเปิดอะพี่อยากตีเปิดพี่ไม่อยากรอเหมือนที่ที่ที่รอเมื่อกี้มันเป็นฝ่ายรับฝ่ายเปิดไงถ้าพี่เป็นฝ่ายเปิดพี่ตีตีครั้งหนึ่งตีครั้งหนึ่งแล้วตัวมันจะเป็นท่าตีอยู่ใช่ไหมแล้วพี่ก็กดสไลด์เลยอะ
อ่า
ตัวมันจะเด้งไปด้านหน้าเลยอะมันจะไม่
อ่าลอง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 
ตัวพี่รู้สึกว่าตัวพี่ไหลไหม
ไม่ค่อยเข้าใจว่ายังไงวะ คนดูมึงงงไหมกูงงอ่ะถ้ากูตีมึงคือกดสไลด์เลยแล้วกดแค่สไลด์อย่างเดียวปะ
ใช่ตัวตัวมันจะไม่อยู่ในมุมหัวของฝ่ายรับไงพี่
กดกดแค่สไลด์อย่างเดียวไม่ต้องกดอะไรใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่พี่
อ่ะมามากูจะเปิด ไม่เห็นมันสไลด์เลยคุย โอ้มันก็ยืนนิ่งให้เขาตีหัวอยู่ดี
มันจะไม่เป็นท่าสไลด์นะพี่มันจะเป็นท่าแบบตัวว้าไปด้านหน้า
อือฮึ
มันได้มันทำได้เฉพาะตอนที่มีสไลด์ด้วย
อ๋อโอเคเอาใหม่ โอ้โหเฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้พี่ดูอีกรอบนึงได้ ที่ไหนนะตัวผมจะมาฝั่งเนี้ยพี่เห็นไหมผมมันมันจะไหลไปเลย
โอเค มา
ตัวพี่ไหลไปด้านข้างมันตีไม่ได้
อ่าอ่าอ่าเห็นละ
แต่ get get ไหมพี่ get นะ
เก็ตละเก็ตละเอาไงต่ออ่ะพี่พี่ผ่านละทิ้งเนี่ยเอาไงต่อ
อ่าเนี่ยแหละ อ่ามันมันทั้งหมดมันก็ประมาณนี้แหละพี่มันก็อยู่ที่บูธสิงอยู่ทุกอย่าง
แล้วเวลาแล้วเวลา
ฮะ
แล้วแล้วเวลาบูทสิงพี่พอจะบูทอยู่แต่ว่ายังจับจังหวะไม่แม่นแล้วเวลายืนหัวแข็งใส่กันเรามีเหวี่ยงไม้แล้วโดนหัวทีเดียวไหม
มีมีเวียงเวียงเวียงเขาเรียกว่าไงนะพี่ยืนให้ผมก็ได้เดี๋ยวผมลองให้ดู
เหวี่ยงยังไงอ่ะ
เวียงแบบเนี้ยคือบูทหัวยังไงก็โดนถ้าเราอยู่ฝั่งมุมร้อยอ่ะ
อ่าเหวี่ยงอ่ะกดอะไรบ้าง
พี่ พี่ A กับ S A กับ S สองแต่พี่ต้องอยู่ฝั่งมุมร้อยอย่างเดียวนะ
ฝั่งมุมร้อยอยู่ตรงไหน
เนี่ยอยู่อยู่ที่ผมยืนอยู่นะพี่ต้องไม่ไปอยู่ตรงนั้น พี่กด A S boost สองสองปุ่ม A กับ S ไม่ใช่ A กับ S พี่สองตัว นั่นนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ เอาไป เอาไปก่อนเอาไปก่อน
เดิมพันไม่เนี่ยพี่อากิระ
ไว้
หัวละห้าพัน
นั่นแหละพี่นั่นแหละ ไม่ใช่อันนี้พี่ อันนี้ละ อันนี้ละ ไม่ใช่อันนี้พี่ อันนี้ด้วยไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่
มันตั้งมันตั้ง macro ได้ไหมตั้ง macro ได้ไหม
ไม่ได้พี่ไม่ได้ อ่าถ้าถ้าพี่กด spacebar ก่อนก่อนมันหมุนอ่ะพี่จะได้แบบท่าท่าที่มันดีกว่าหมุนนะพี่ เนี่ยแบบอย่างเงี้ย เนี่ยท่านั้นดีกว่าพี่ท่าครึ่งหนึ่งอ่ะดี
ไหนมึงลองหัวแข็งดิ
ลองยืนหัวแข็ง แต่มันก็แก้ได้เหมือนกันนะพี่ ทุกอย่างมันวัดที่ reflex อย่างเดียวแหละแบบ
อ่ะไหนลองแก้กูดิ เหวี่ยงมาโง่ๆอย่างนี้อ่ะนะคนดูนี่คือการแก้เหรอ ไอ้เหี้ย มันเหวี่ยงมาโง่ๆอย่างนี้โดนได้ยังไงอ่ะ เฮ้ย คมจัด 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 ไอ้เหี้ยเจียวมึงมา
เล่นแบบ
มึงไปเรียกไอ้เจียวมาดิสิบวินมา
เอาเจียวเหรอ
เออไปเรียกมันมาเลย มาไอ้เหี้ยเจียวมึงมา ไอ้สัตว์กูเก่งละ มามึงมาตอนนี้เดี๋ยวนี้เลยกูจะแก้ อืมไอสัตว์
สามสองสามสองสาม
โอ้ยเฮีย
แข่งไม่เท่าอย่ามา
สอง
ไม่ต้อง
วัดครึ่ง
สามสองรู้เรื่องรู้เรื่อง
นี่อะไร
ไม่ยอม อีกวินหนึ่ง
โอ้ยเฮียเอ้ยโดนไม้ไอ้เฮียนั่นไม้เหวี่ยงไอสัตว์
มันยึดมุมร้อยมันยึดมุมร้อยพี่พี่ต้องอยู่มุมร้อย
พี่รับพี่รับพี่
เนี่ยมันวัดหัวไม่
โอ้ไม่
พี่รับไม่ไหวพี่
ไหววัดหัว
ตาย
รับไม่ไหวพี่รับไม่ไหว
ไม่ไหว เดี๋ยวผมไปรับไปเจียวแป๊บ รอเลยรอเลย
โอ้ยเฮียตัวเป็นเฮียอะไรวะสัตว์ โอ้คุย ขยะเฮีย มุมร้อยอยู่ตรงไหนวะกูลืม ฝั่งไหนวะมุมร้อยอะ
พี่กีฬาคู่คู่เดิมพันมาแล้วนะพี่คู่เดิมพันมาแล้ว
นี่ไงสัตว์จำได้ละมุมนี้นี่เอง
ตาน้อยขอยอมแพ้
คู่คู่เดิมพันมาแล้ว
โอ้ยเติมพันก่อนพี่ชอบ
พี่ชอบเดี๋ยวผมไปหาตังค์กันก่อนนะครับ
โอเค
หาตังค์ก่อนนะพี่
เออ มุมป้ายอ่ะเออกูรู้ละไอ้เชี่ยเจียวมึงอยู่ไหนมึงมากับกูมา กูอยากเจอกับมึงอ่ะ